ดูนะครับว่าระหว่างหมอปลากับอาร์มเนี่ย ใครจะเลียนแบบป้ามากที่สุด ใครจะเหมือนป้ารัตนามากที่สุด ดูนะอาร์มดูนะป้าป้าลองทำท่านี้ให้ผมกับอาร์มดูก่อนเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยจะทำให้ป้าตัดสินว่าเหมือนหรือไม่เหมือน เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ดู
มองไม่เห็นเลยนะ
นี่มานี้ ดูแบบนี้ป้าดู
เดี๋ยวพี่โนดมา
อ่ะป้าป้าป้าทำอะไรดูก่อน
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะแบบนี้ไง
มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
กูจะบ้าตายเมื่อเช้าอยากทำนี่ไงป้า
ไปยักหน้าเรียกคนนี่ป้ายักหน้า
อ่ะอ่ะเอา
ยักหน้ายักหน้า
อื้อหือ
เออเออเออเรียกคน
อ่ะอามทำนี่ดูไอ้อามทำเหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนไหมป้าเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือน
เหมือนไหม
เจ๊มันทำเล่นๆแล้วก็ใส่ไปใส่มา
ไหม
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เออเออเออเหมือนไหมเหมือนไหมล่ะเหมือนเปล่า
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเออไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่ะผมผมป้าผมมานี่ผม
อาจารย์บอกว่า
ไม่ป้าต้องดูผมดิ
ป้าป้ามองก่อนดิป้ามองอาจารย์หมอดิ
คือเขาเขาจะห่วงท่านี้เขามากเลย
ตอนนี้ คนกำลังสับจิน จินตนาการ
ให้ใครทำเหมือนยังไงเขาบอกว่าไม่เหมือนป้าดูผมนะ
ไม่เหมือน ป้าป้าดูป้าดูอาจารย์หมอก่อนเหมือนไหม
ป้า เหมือนไหม
ไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่เหมือนอ่านั้นป้าต้นต้นฉบับลองทำให้ดูใหม่อ่ะ
อ๋อไม่เหมือนเลย
ให้ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำแบบเนี้ยที่ป้าชอบทำแบบนี้อะไร
แบบเมื่อกี้เนี่ย ยักยักหน้าเรียกคนอ่ะป้า
ไปยักหน้าเรียกคนอ่ะ
ยักหน้ายักหน้าเออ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 
มานะถือปืนมาด้วยนะคะ
เออ เอาทำนี้ทำแบบนี้นี่
อ่ะอ่ะอ่ะมึงพูดแบบเขานะ
เอาเรียนแบบเร็ว เร็วเอา
เดี๋ยว
ชีวิตเรา
เอาใหม่
ก่อนเดี๋ยวก่อนอาม
ชีวิตเรายั่งยืน
ป้าเนี่ยให้อามทำ
อ่ะเอาเอาทำมาเร็ว
อาม พูดด้วย
มาละคือ เออ
เอาป้าเอาไหมเอาไหม
แค่ถาม
เอามาเอาไปเอาไป
ป้าเอาไหม
เอามาเอามา
ไม่รู้เรื่องเลยก็ถามถามไปตลอดเลย
เออ เออเออเออเอามาเอามา
อ่า ก็ต้นฉบับไงเอาเอาป้าเอาป้า
เออเอามาเอามาเอามา
เอามาเอามาเอามา
เอามา
ให้ทำอะไร
ทำแบบเมื่อกี้ที่ป้าทำเรียกคนอ่ะ
ทำไมเมื่อกี้เนี่ย ยักหน้าเรียกคนอ่ะ
ตั้งงานเรียกคนอ่ะเอา
เออเออ
มานะถือปืนมาด้วยนะ
เออเอาอามเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวอาม
พอพี่โนดทั้งนั้นเลย
อ้าวอ้าวอาม
อ่ะ
ด้วยหน้าอาม
มานะถือปืนมาด้วยนะ
เหมือนไหมป้าเหมือนไหม
เหมือนไหม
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 เหมือนแต่เขาไม่มากับมันหรอก
อ๋อ อ่ะอ่ะอาจารย์หมอมา
ป้าแล้วมันมีท่าท่านี้กัน เนี่ยที่ป้าชอบทำอ่ะป้าป้าต้นฉบับ
มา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 เอาปืนมาเยอะๆเลยยิงให้ตายทุกคนเลยค่ะ
เอาเอามือ
เอาปืนมา ยิงให้ตายทั้งหมดเลย
เหมือนไหมได้ไหม
เออเหมือนไหม
เหมือนค่ะ
เอาเหมือน
ใช้ใช้ได้ใช่ไหม
เออ
ได้
แล้ว